บ้านรักผ้าม่านดีไซน์สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานฉากกั้นห้อง ราคาเริ่มต้นเพียง 750 บาท ทางร้านมีบริการติดตั้งฟรีให้ลูกค้าด้วยนะครับ ชุดนี้เป็นผลงานติดตั้งฉากกั้นห้องที่โรงงาน GPV นิคมบางปู จังหวัดสมุทรปราการ ชุดนี้เป็นฉากกั้นห้อง PVC เกรดพรีเมียมรุ่นทึบ มีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่ 7.36 เมตร และความสูงอยู่ที่ 3.58 เมตร ด้วยขนาดที่ใหญ่ทางร้านจึงแนะนำให้ลูกค้าติดตั้งแบบเสริมคานด้านบนและด้านข้างนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและความสวยงาม แถมยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนานอีกด้วยนะคะ ลูกค้าเลือกแบบเป็นแยกกลางนะครับ จะเก็บฝั่งซ้ายและเก็บฝั่งขวาครับ เดี๋ยวเราไปดูช่างติดตั้งหน้างานกันเลยนะครับ ฝั่งขวานี่เป็นผนังเบานะครับ ช่างต้องทำการหาซีไลน์นะครับ เพื่อยึดฉากของเรานะครับ ให้แข็งแรงที่สุดนะครับ หลังจากติดตั้งงานฉากเสร็จนะครับ ช่างก็จะทำการเก็บงานให้เนียบนะครับ ด้วยการยิงซิลิโคนนะครับ ไม่ให้มีร่องมีรอยมีรูเลยนะครับ ตัวรางฉากกั้นห้องนะครับ ทางทีมช่างของเราก็จะใช้สเปรย์ฉีดให้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ